มาฮอดหม้องมันแต่เราต้องมาซื้อแม่นเนาะ
แม่น
อืม
จักหน่อยก็หมดซื้อโลด
ค่ะ
แต่ว่าเดือนมีนาจังซื้อใหม่
แต่ว่าอันที่เราชิมมื้อนี้ก็ยังแบบ
โอ้คือพางคนแห้งจ้ะ
หวานหอมเนาะ อันนี้ออกมาจากสวนจักมื้อค่ะ
อันนี้ได้ได้สามมื้อที่จังสุก
แต่ก่อนเคยเข้าไปอยู่สวนกันตะลม
อ๋อ เพื่อ เพื่อสิฮอดถ้าเราแบบว่าใกล้ๆนั่นเนาะ
โอ้ย
มันสิเปลี่ยนรสแล้ว
มัน
โชคดีแล้วได้มากินรสสามมื้อนี่
ใหม่ๆออกมามันหนักแท้ๆเด้นี่ซ้ำนี้มันสิเกือบสองโลขนาดนี้มันสุกมันก็เบา
น่ะ น่ะ
เม็ดไม่ค่าเริ่มสิบ่เข้าแล้วเด้อนี่เด้อ
บ่อันนี้ก็สิเอาไปเทิงแม่อันนั้นเทิงหน่วยมัน
ทั้งมัน ทั้งหน่วย
ค่ะ สิให้
เบิดแล้วบ่โอนสูงของเธอ
สิให้เขาไปแกะเอาเอง เป็นตาม่วนเนาะมีสวนบักทุเรียนเนาะคันแม่นเรามีเราก็สิบ่ต้องเป็นครูดอก
มันบ่ได้ขายตลอดปีติบัดนี้
แม่นเบิ่งรุ่นแต่ปีใหม่ถึงได้นี่ลูกควรขายเลยรุ่นแต่ปีใหม่ให้ก็สิขาย
ธรรมดามันต้องเบิ่งแยง
อาจารย์เออ
เนี่ยแต่ปี